กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปทางพู้นแหละพี่น้องเอ้ยบ้านโพนแพงเนาะเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวเตียงสิเข้าไป หาสาวเมืองก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวเมืองแม่ฮ้างลูกสองเนาะที่บ่เตียงเคยไปปลูกเรือนปลูกซานให้เลาหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้บ่เตียงเนาะอ่า หนึ่งพัน บาทว่าซั่นไปมอบให้เลาพอได้เลาอันน่ะ ซื้อบัตรเติมเงินว่าซั่น <laughs> พี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ติดต่อหาอ่าทางสาวเมืองอยู่เนาะบางเทื่อก็ติดต่อบ่ได้แล้วก็เงินคำเลาบ่มีบ่ได้เติมอินเทอร์เน็ตก็โทรบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยฝากเงินมาให้บ่เตียง หนึ่งพัน บาทไปมอบให้เลาในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้าก็บ่เว้าหลายใจกันห่างเดี๋ยวไปเบิ่งไปชม ไปลิ้นนำกันเนาะอยู่บ้านโพนแพงเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องโอเค พ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอด เพื่อนซานลานแป้นแล้ว เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เจ้าของเฮือนเป็นไปไสเนาะบัดนี้ สาวเมืองอยู่บ่ อยู่โพ ว้าโตเพิ่นเฮ็ดหยังอะน่ะ เฮ็ด เฮ็ดสวนบ่ บ่ทางป่า โอ้คักคักคักท่าน ไปทางป่าช่วยชาวเมืองก่อน โอ้พี่น้องเอ้ย ประเทศลาวเฮานี่ เน้นกันปลูกมันได้บัดนี้ มันสำปะหลังเนาะ ระบาดแฮงพี่น้องเอ้ย หากเข้ามาปีสองปีขึ้นหลังนี่แหละ แต่ก่อนก็ <coughs> บ่มีเนาะ โอ้พี่ <laughs> โอ้ อ้าโธ่ <coughs> ลึกอีหลีนี่ อืมออกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นซักไว้นี่เนาะ อืม อืม คัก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  พี่ โอ้โธ่ โอ้ยเฮ็ดหยังอยู่น้อ กระทึกลึกน้องอยู่ อืมโธ่ สบายดีชาวเมือง
โดยสบายดี
<laughs> โอ้ยทางป่าเฮียงกันนี่
เอามาติดปลูกมันต้น
บุกมันต้น
ด้วย
ป่าคือทางกว้างแท้
บอกว่านี่น้องว่าไม่เดียวนี่
น้องวันเดียว อ่าต้องได้เฮ็ดหัวอีกบ่นี่น้อง
โดย
อืม โดยพี่น้องเอ้ย ป่าหมุนป่าหมุนดอน โพดโพ โอ้ หากลงมานี่บ่
โดยอันนี้ทางได้หลายมือแล้วแต่ มีช่วงหนึ่งที่บ่ได้เฮ็ดเพราะว่าฝนก็เลยหยุด
ฝนตกบ่
โดย
อ่าโธ่ พี่น้องเอ้ย ตัดถิ่มบ่ได้คิดว่าจะเฮ็ดไปฮอดไสนี่
อ่าน นั่นแล้วก็
โอ
มัน้จะมี
โห อืม ทางได้จักมื้อเลยนี่ฮะ
ได้ทิศสองทิศแล้ว
มาสองอาทิตย์
<laughs> มือเฮ็ดมือบ่ได้เฮ็ด
อ๋อ
มือใดบ่ได้เฮ็ดก็ไปหากิน
อ่ามื้อนี้บ่ได้ไปหากินบ่
ก็บ่ได้ บ่มื้อนี้บ่ได้ไป
โอ้ โดยไปหากินนี่ไปหาหยังน้อง
ก็บางทีก็ไปไปซ่อน
อื
ก็ไปตึกสะดุ้งสลาย
ม โด
แล้วก็ไปขุดกระปูไปหาหน่อไม้วันเนี้ย
ย โดย อ่าโตพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ตัดถิ่มแล้วก็บงนี่กันเนาะ
ว่าสิจงไว้ก่อนนี่
อืมอืมจงไว้ก็ได้เอาไว้กินเพื่อ
โดยแต่มันก็มีหลายอยู่แต่
ฮอดยามมันได้ไว้กินเนาะ อ่าตัดเอาลงแล้วก็เผาไปเลยบ่นี่น่ะ
โดยมันแห้งแล้วก็เผาเบิด
คือบ่เผาซะนี่มันแห้งเด้
ว่าสิทาเผาพร้อมกัน
เดี๋ยวเผาพร้อมกันเลย
โดย แล้วเผาแล้วก็
อ๋อ
เฮ็ดหัวแล้วก็จะมาขุดขุมปลูกมัน
โต ขุดเอาบัดนี้ นั่นเพิ่นก็ขุดเอาไปซั่นบ่
โดย
อ๋อ
ก็จะว่าเฮ็ดแบบนั้นมันมันจะเป็น อันหมากใหญ่อันนั้นใหญ่
อื
ก็เลย
ม
อยากเฮ็ดคือเขาเฮ็ด
โดยเฮ็ดไปซั่นน่ะหัวใหญ่
โดยหัวใหญ่
ตัดเบิ่งดูหาจะเห็นเสาเมืองตัดเบิ่งเด้
อยากเห็นอีก
อ่า ลองดู อ๋อพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีเสาเมือง
ตัดต่ำบ่หลาย
หึ
มัน ใหญ่โพด
ผ้าคือบ่เข้าแท้
โอ้
บ่ได้ผลบ่
ฝน
อ่านี่
แล้ว
อ๋อบ่ธรรมดา ตัดคักตัดแน่นี่เนาะ
โอ้ย
อ๋อโตดินงามนะพี่น้องนี่ดินดง
มันมันโป่ง
อืม
โอ้ อย่างก็ถึงไอเตียงแล้ว
เอ้ยบ่ทับหัวกันได้ <laughs>
นี่ก็
เออใครอยู่ไปนี่มันไม้อ่อนอยู่เนาะ
โดย
เป็นไม้หุ่นพี่น้องเอ้ย แต่กกใหญ่เนี่ยพอแฮง อืม มีค่าเครือ อืม ต้องฮ้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าไปใช้ซะน้อง
อันลูกสาวกับลูกชายพากันไปขุดกระปู
โอ้ โดยไปขุดกระปู
เลย
โอ้โดยโดยโดย เอ้อพี่น้องเอ้ย เอาไว้เฮ็ดหยังไว้เฮ็ดลักหัวมันน่ะเนาะ
โดย <laughs> ตัวใดมันใหญ่ก็ไว้เฮ็ดหลักหัว
อื ม ไก่ไผซะน่ะ
อันนี้ไก่อ้าย
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่เราเฮ็ด นี่ก็เอาน้ำลงมากิน บ่ได้ใส่เกิบบ่
บ่
ป๊าโธ่
<laughs> มันใส่แล้วมันยากเลยบ่ได้ใส่
น้ำบ่ปักตีนบ่
<laughs> บ่
อืม ทางไปทางมาบ่ย้านบ่เจองูบ่เนาะ
ก็เห็นซากมันอยู่แต่บ่บ่เห็นงู
อ๋อซากงูอิหยัง
งูเห่า
ว้ายตาย้านแท้
<laughs> โดยอีหลีเห็น
โอ
แต่แต่โตมันละบ่เห็น
้ โอ้
มันก็สิหนีละ
ระวังเด้อว่าแต่มันหนีมันคดอยู่ใน ในตอนำบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โอ้โห ไก่ไผฉลายแท้เนาะ อืมลงมาหาขวัดกิน ตอเตอมันก็ได้แล้วบ่น้อง
ยังยังสิได้ขุดออกอีก
บ่สิเอามาจะใช้อันนั้นบ่ตอปลูกมันนะตอมันนะ
โอ้ ขอนำป้าแทน
อ๋อ อืม ต้องเฮ็ดคักแน่ดีได้พี่น้องซั้นเอาบ่อยู่เนาะ
ป้า
โอ
โดย
้ อันนี้ของของไผนะน้องอันนี้อันน้อมหัว
อันต้นดินหัวนี่อันนั้นของอ้าย
ของอ้าย
โดย
อืม น้องก็คักอยู่ดอกอันนี้เฮ็ดแต่หัวสามด้านหนึ่ง
โดย
อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดเองเลยหัวก็
โดยเฮ็ดเองเลย
ป๊าโธ่เก่งขนาดชาวเมืองพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด อืม <coughs> ต้องต้องตัดจำอีกเนาะ
โดย
ป๊า
วันนั้นก็ได้ขุดออกอีกอันนี้
ขุดออกเฮ็ดหยังอะน่ะ
อันนี้มันมันยากเวลาแบบ มันมันอันเป็นหัวใหญ่แล้วมัน ขุดยาก <laughs> กลยาก
อ๋อ
แต่ได้เราขุดได้ก็ขุดออก
มันคาหากมันเนาะ
โดย
โอ้ช่างเว้าแท้ บ่ได้ง่ายเด้พี่น้องเอ้ยปลูกมันนี่ก็ได้ อ้อ ทางนี่ก็ เป็นสิบมื้อแล้วล่ะวะ ถ้าว่าทางตั้งใจทางดีก็บ่ฮอดดอกเนาะ
โดย
อืม
แต่ว่ามื้อใดมีเวียกก็ต้องได้หยุดแหละ
หยุดเนาะ
โดย
มันสิขุดได้บ่ซะชาวเมืองมันบ่แข็งบ่นี่เพิ่นจะทางแล้ว
บ่เขาเจ้าว่าถางแล้วแล้วมาจูด มาจูดแล้วบัดนี้ดินมันจะอ่อน
อ๋อจูดแล้วดินอ่อน
โดย
อ๋อ ซักใส่เลยบ่ได้บ่
มันเป็นอันนั้น มันบ่ใหญ่หัวมันบ่ใหญ่
อิหยังโคยังควยหยังอะ ควยหนูบ่
เดี๋ยวคือกัน มันจะเป็นกล้วยหนู
โอ้จนสิค่ำแล้วยังบ่เลิกอยู่
ก็ว่า
โพดโพ
ให้คำน้อยนึงแล้ว
อีกค่ำหน่อยหนึ่ง
เลิก โดยตอนค่ำๆมันอากาศมันจะเย็นแน่ก็บ่ค่อยเมื่อยบ่ค่อยร้อนปานใด
<chuckles> อ๋อพอดีเฮ็ดเวียกคักเนาะ อา
โดยตอนสวยเฮ็ดบ่ได้ก็เลยต้องเอาตอนค่ำ กับตอนเช้าๆมาเฮ็ด
โอ้ เอารถแทรกเตอร์มาไถบัดนี้แฮ่งสิง่ายนี่เนาะ บ้าบ้าไปโลดแหล้วนี่ อา จ้างเขาก็แพงอยู่บ่น้องเทียน
ได้ยินมีแต่ถาอันจะว่าเป็นสี่ห้าล้านพู้นแหละ
สี่ห้าล้าน
โดย
อันน้อยๆนี่ได้
ได้ยินก็จะเว้าเด้ ก็เป็น
หลายไปจ้า
มันแบบมันมีต้นเนี่ยมันมันมีต้นไม้ใหญ่บ่หรือว่าบ่มีต้นไม้ใหญ่มันก็ราคาอีกอย่างหนึ่งอีก
อ๋อ ป๊าโธ่หรือว่าสี่ห้าล้าน
ก็แบบนี้มันก็จะถูกแน่มันบ่มีต้นไม้ใหญ่
เนาะน่าจะบ่ฮอดล้านมั้ง
โดย
อืม ก็กวดกวดกวดไปนี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ไถไว้ก็แหน่เฮ็ดแต่รั้วเอาซื่อเนาะ
โดย
อา เดี๋ยวอ้ายได้เงินก่อนเด้อ
คำเลย
อ้ายถูกรางวัลก่อนอ้ายสิจ้างมาดุดให้
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเนาะพี่น้องไอ้รถแทรกเตอร์ไถนี่ มันสิง่ายแท้คราวเดียวนั่นแหละทางจักยามใดเพิ่นสิแล้ว
โดย
อืม ปอกปอกอยู่ หมุนไปหมุน
เพราะว่าตะกี้สวนบ่อนนี้เป็นสวนบ่อน ถางแล้วเทื่อหนึ่งปลูกข้าว
อืมเคยปลูกข้าวปลูกหยังใช่แล้วนี่เนาะ
โดยปลูกข้าวไร่
อ๋อ อาแล้วมันขึ้นมาใหม่อีกบัดนี้
โดย
โอ้ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย มีหยังได้หยังมากินบัดนี้ อา
ตั๊กแตน
คักๆๆเอ้าสู้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ มันบ่มีแนวเฮ็ดอยู่บ้านอยู่เมืองเรา อืม ปลูกมันขายว่าซั้น ทางสาวเมืองเพิ่น ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ
โดย
อยู่ซื่อๆบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย ผักหญ้าเราก็งามแล้วบ่ปลูกปลูกแล้วบ่อันที่อ้ายซื้อมาให้
ปลูกแล้ว
ปลูกแล้ว
โดย
ปลูกอยู่ไสน่ะ
ก็บ่อนในสวนให้เลยแหละ
อ๋อ
ตัวใดมันใหญ่มาแล้วก็ ก้นออกมากินแล้วก็ปลูกต่อ
อื มโอ้
<laughs> ว่าจงอันผักบุ้งมาให้ไอเตียงบ่เห็นมา แกสิหมดแล้วเด้
<laughs> อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง <chuckles>
บอกกับเจ้าว่าเอากินไหมผักบุ้งเขาจะว่าบ่กินดอกจะบอกว่าสิจงไว้ให้ไอเตียง เขาก็บ่กล้ากิน
<laughs>
เดี๋ยวนี้ก็สิหมดแหละก็สิกล้ากินแล้วล่ะ
โอ้ยพี่น้องเป็นเป็น มีแต่ตอกปุดกระปิดมันเป็นหุ่นขึ้นเนาะ
โดย
อ่า เป็นหุ่นขึ้นเพิ่นเคยเฮ็ดไร่ปลูกข้าวเทื่อหนึ่ง
โดย
แล้ววันนี้มันขึ้นมาใหม่ เออ จักปีน้องเพิ่นมันมันขึ้นมานี่
มันก็สองปีสามปีนี่
อื
มันก็คือ
ม อาๆๆ
<coughs> เพราะว่าถางเอาเนาะบ่ได้ดุดมันก็เลยขึ้นไว
โดย
มีแต่ถาง
ตะกี้ก็ถางเอาไปซี้บ่
โดยถางเอาซื่อ
เฮ็ดไร่นี่ก็ถางเอาไปซี้
โดย
ป๊อ
ถางเอาแล้วก็จูด
อืม เป็นดินของไผนะนี่น้อง
อันดินของพ่อเฒ่า
โอ้ ของดินของพ่อเฒ่าเพิ่นหลายเดะดินเพิ่นแม่นเบิดนี่เนาะ
โดย
ก็สิมีแรงก็สิถางเอาไปหลายกว่านี้ก็ได้อยู่นะเนาะ
โดยได้
อา
เฮ็ดหลายส่ำใดก็ได้แต่เอาที่แรงเฮ็ดได้
อ๋อ
อันนี้ก็อันก็เจ้าน้าสาวว่าคือเฮ็ด
โดย
แคบแท้คือบ่เฮ็ดออกกว้างๆแหน่
ฮึ
โอ๊ยเนาะคนเดียวมันก็บ่ไหว
แม่น
เฮ็ดส่ำมีแรงอะ
ก็มีรถบรรทุกชาแล้วก็เฮ็ดแต่รั้วเอาซื่อก็ไคอยู่เนาะ
โดย
มาปลูกใส่ซื่อพี่น้องเอ้ยนี่ทางเพื่อสิ แล้วเพื่อสินั่นป๊าดโธ่บ่แม่นง่ายๆ โพดโพ กินข้าวกินน้ำกับหยังซะน้องมื้อนี้ตอนเที่ยง
มื้อนี้กิน กินอิหยังก็ลืมแล้ว
เอ้าลืมฮอดแนวกิน
<laughs>
โพดโพ
กินตำบักหุ่ง
กินตำบักหุ่ง
<laughs> กินตำบักหุ่งมื้อนี้
อื ม ป๊าพี่น้องเอ้ย ไปซะมาพี่ก่อนแป๊บหนึ่งน้องหล้าพัก
โดย
พักเบรกก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ อา เดี๋ยวอ้ายสิเอาเงินไปให้ดุดนาก่อน <laughs> ดุดนาดุดนา <laughs> โอ้โธ่
โอเคค่ะ
นี่อันนี้เราสร้างแต่หึงเด้นี่ เนาะ อา อาโธ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย กว้างใหญ่ไพศาล อ๋อสิขึ้นเลยบ่ ฮะบ่ขึ้นก็ได้ดอก
ว่าได้
เออน้องน้อง
โดย
น้องสิขึ้นเถียงกันบ่หรือว่าจั่งใด
อยู่นี่ก็ได้อยู่ไสก็ได้
อืมบ่ขึ้นก็ได้อะเดี๋ยวอ้ายสิมอบเงิน
โดย
ให้แล้วก็ อีหล่าทันได้มาบ่
ยัง
อ๋อ โอเคโอเค อืมเนาะพี่น้องเนาะ อา มาเจออยู่ป่าก็อยู่ป่านี่แหละมื้อนี้บ่ต้องขึ้นเถียงดอก
<laughs>
อ้าโธ่เอาอันนี้ฝากให้อิอีหล่ากับ
โดยขอบใจ
บักหล่าน้อยนี่เด้ออ่าขนมกับนมพี่น้องเอ้ยแล้วไปหยังเกาะ
โดย
อ่าบักหล่ากับอีหล่า
โอ้ไปขุดกระปู
ขุดกระปู
โดย
กระปูมากินแลงบ่ ป๊าโธ่ขุดอยู่ไสน่ะเนาะ
อยู่นาบ้านกลาง
นาบ้านกลาง ไปกับไผบัดนี้
ไปกับเด็กน้อยลูกน้าสาว
โอ
แล้วก็ลูกเอื้อยลูกอ้าย
้ อาๆๆๆ
ไปนำกัน
แม่เพิ่นมาถางป่า
โดย
ตุบๆอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยพู้
<laughs>
ป๊าโธ่ ก็บ่มีไผมาช่วยบ่แถวนี้กะ
บ่อ้ายเพิ่นก็ ก้นมันอยู่เราก็บ่มีเวลามาช่วย
อื มแล้วก็กลมัน
เพิ่นว่าก็สิช่วยอยู่แต่ก็เฮ็ดเวียกเพิ่น
โดยกลมันของลาว
โดย
อืม คือบ่หาโทรหาผู้บ่าวผู้แพรวมาช่วยแหน่
<laughs>
<laughs>
ยามนี้น่ะยังยากผู้บ่าวนะ
บ่ ยามใดซะ
ยามเฮ็ดเวียก
อ๋อ
ยามอยู่ซื่อๆเลย
ยามเฮ็ดเวียกนี่บ่อยากมีผู้บ่าวเนาะ
<laughs> เออเขาก็ เว้าหยอกซื่อๆเขาก็เฮ็ดเวียกเขา
อือฮึโดย
<laughs> ไปก็ต่างคนมีเวียกเนาะ
โดย อืม อ่าคือมีว่าผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาหาน้องใช่บ่ อยู่ฝั่งไทย
โอ้โดยเพิ่นก็ว่าสิมาลิ้น
อืมเพิ่นว่าบัตรโทรติดบัตรโทรบ่ติดว่าซั้นหรือว่าเพิ่นสิมาลิ้นนำบ่
โดยได้ยินเพิ่นว่า ข้าว่าอ้ายสิไปลิ้นข้ามไปพุ้นพุ่นได้บ่น้องก็ว่าน้องบ่รู้คือกันน้องบ่ได้ถามผู้ใหญ่เพิ่น
อื ม โดย เออๆมาก็ได้ถ้าว่ามีมาตามถูกต้องตามกฎหมายมันก็บ่ยากดอกเพิ่นว่าสิมาลิ้นบ่
โดย
อา โดย พอดีน่ะทาง อ่า เพิ่นว่าโทรมาหาอ้ายว่าโทรหาสาวเมืองก็บ่ติดว่าซั้น
เลาโทรมาได้
บัดติด บัดติดบัดบ่ว่ะ
โดยแต่ส่วนหลายชาวเมืองแบบบ่ได้เอาโทรศัพท์มาคือแบบทางป่าแบบนี้ก็จะปะไว้อยู่เทิงเรือน
อืม อืม อ๋อ
แต่ก็บางทีก็เปิดเน็ตไว้แล้วเพิ่นก็โทรมาโทรมา
อ๋อ
แต่ก็มีแบบบ่ได้โทรกลับหา
โดยโดย
แล้วก็ว่าอยู่ว่าโทรยากแท้
อา เพิ่นว่าเน็ตสาวเมืองเบิดว่าบ่ได้เติมเงินบางเทื่อซี้นะ
<laughs>
<laughs> เพิ่นก็เลยอั่นน่ะฝากเงินมานำอ้ายมาให้อันน่ะหนึ่งพันบาทมื้อนี้ อา น้องสิเอาเป็นเงินบาทหรือเงินกีบ
นั่นเงินกิบก็ได้เพราะว่าโดยว่าโดย
เงินกีบก็ได้เนาะไปใช้ง่ายๆอ่าพี่น้องเงินบาทเพิ่นเราสิไปแลกอีก
โดย <laughs>
อ่าเดี๋ยวอ้ายสิเอาเงินกีบให้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็ห้าแสนกีบมันสี่แสนปลายแหละแต่อ้ายสิให้ห้าแสนเลย
โดยขอบใจ
<laughs>
ขอบคุณเลย
พอได้ไปซื้อ อันน่ะในอยู่ในกินสู่ลูกสู่เต้าเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยอ่ะน้องอ่ะ ห้าแสนกีบเด้อหรือว่าหนึ่งพันบาทนั่นแหละ ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยน้องก็รู้จักอยู่ที่เพิ่นเนาะ
โดย โดยก็รู้จักอยู่เพิ่นว่าโทรหายากเนาะน้องก็ว่าบ่แม่นแบบโทรติดอยู่แต่บ่ได้รับเพราะว่าไปเฮ็ดเวียกแบบนี้แล้วก็บ่ได้เอาโทรศัพท์มานำ
อ่า โดย อืม โดยคือบ่เอาลงมานำนี่
มันอารมณ์ เอาลงมามันก็เฮ็ดหยังบ่ได้มันก็สิโทรสิลมกันมันก็บ่ได้ต้องเฮ็ดเวียกยาม
อืมย้านว่ามีคนโทรมามีเวียกมีงานด่วนเด้ซะเนาะก็บ่รู้แหล้ว <laughs> ตอนอ้ายโทรมามื้อหนึ่งหั้นเด้ซะน้อง
<laughs> ตอนนั้นอยู่เรือนตอนนั้น
อ๋อยังอยู่เรือนอยู่
โดยฝากมันช่วยน้าสาว
โอ้โดยโดยเอาฝากให้น้องอันอ่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่ขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่เด้อน้องเด้อ
โดย
เว้าซะนี่แหละโดย
โดยน้องก็ขอขอบุญขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อที่โอนเงินมาให้ซื้อบัตร <laughs> แต่น้องก็สิซื้ออย่างอื่นแหน่เด้อ
โด
<laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแรงเด้อขอบคุณเด้อ
ย โดยสาธุอ่าก็ซื้อแนวกินนำหั้นแหละสิซื้อแต่บัตรเติมเงินก็
<laughs> โดย <laughs>
ลูกเต้าก็บ่ได้กินแหละเฮ้เนาะอ่าใบละสิบสิบเท่าใดอยู่บ้านสิบปลายบ่
โดย โอ้สิบเอ็ดพัน
สิบเอ็ดพัน
โดย
โอ้แบ่งซื้อจักแสนหนึ่งก็ได้หลายเติบอยู่ดอกหลายมื้อเติบอยู่
แต่ส่วนหลายน้องก็บ่สู้ได้เติมดอก
<laughs> โดยอ่าใช้เน็ตฟรีบ่
บ่บางทีก็เติมแล้วก็หมดแล้วก็หยุดก่อนบ่เติมอีกก็มีแบบเอ้ยมันต้องได้เติมแล้วก็เลยเติมอีก
อื ม โดยโดย
เติมดูหลายมันก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วตอนนั้น
<laughs>
<laughs> จับแต่โทรศัพท์แหล้ว
โดยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเนาะ
โดย
ใช้สะงัวควายเรา
โอ้งัวอยู่อยู่นั่น
อ๋ออยู่ไสทางมาฮะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ไอ้เตียง
อา
ปิดท้ายบ่อันนั้นก็
ฮะ แล้วจักไปเห็นนั่นแหละจั่งได้ซื้อบ่เห็นจักเทื่อเนาะ
โดยโดยไปโดย
อา อยู่อยู่อยู่เรือนนี่บ่
โดยเรือนอันหลังก่อนั่น
อ๋ออยู่ฝั่งพู้น
โดย
อ๋อบ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายออกไปเดี๋ยวอ้ายไปเบิ่งก็ได้เนาะ
โดยโดย
อาพี่น้องเดี๋ยวว่าอยู่เรือนใกล้ๆนี่ซิดอกพี่เพิ่นรบกวนเลากำลังสิเข้าที่เข้าทางพี่น้องเอ้ยทางป่านี่มันอันน่ะตอนแลงๆนี่มันบ่ร้อนเนาะ
โดย
น้องมันก็สิอ่าสบายกว่า
โดย
ไปแล้วซะอ้ายกลับป่าเด้อบ่รบกวนแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยไอ้เตียง
มื้อหน้าสิแวะมาลิ้นนำใหม่เด้อ
โดยขอบคุณหลายๆเด้อไอ้เตียงเด้อโชคดีเด้อ
โดยโดยโดย โดยเนาะเอา
เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยสู้ๆเด้อ
โดย <laughs> ว่าสิเอาผักให้ไอ้เตียง
<laughs> อ้ายก็มาค่ำแล้ว ฮะ
ผัก
พักหยังล่ะ
มันมีผักหอมแล้วก็ผักหอมบัวผักบุ้งนำ
อ๋ออ่ะไปไปไปได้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 พี่น้องเอ้ยหลายอยู่บ่
โดย
คันว่าบ่หลายก็เอาไว้กินได้ก็ได้อ้ายอ้ายพอมีอยู่
จงไว้ บ่ น้องยังสิปลูกใหม่อยู่
อ๋อโอเค
แต่ก็ถ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยสำเมืองเพิ่นก็เด็ดผักให้บ่เตียงป๊าดโธ่
เนี่ย
งามขนาดธรรมชาติบ่เนาะ
โดย
อืม
ก็
คักๆๆๆๆปลูกธรรมชาติ
ต้องต้องใส่อันนั้นฝุ่นมันหลายๆมันค่อยเป็น
อื ม บ่หลายปานใดก็ได้ดอก อ่าไว้ไปขายนำแหน่
ได้แล้วเนาะ โอ้ย
<laughs> อ้าวพอได้เงินซื้อขนมให้ลูกกิน
<laughs>
เนาะ
โดย
อ๋อโธ่โอ้พี่น้องเอ้ย
ผักหอผักอันหอมบัวบ่บ่อยากเป็นปานใดไอ้เตีย
อืมบ่เป็นหยังเอาตัวที่มันได้เอาอันนี้ผักบุ้งกับผักหอมก็ได้เออผักหอมนี่อ้ายใส่ตำแจ่ว
โอ
กับ้ผักบุ้งนี่ก็ไปผัดแค่นั้นแหละ
ผัดผักบุ้ง
อ่าหมักพริกหมักพายอีกพี่น้องเอ้ยคัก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 อืมยุ่มมันน้ำสังก๊อกก็ได้มาหดนี่เนาะ
โดย
ว้าโธ่โอ้พี่น้องบ่ได้ใช้หยังก็งามแท้
โดย
โอ้ <coughs> ป๊าโธ่พี่น้องนี่เต็มโจมไงผักกาดสะเมือง
ใส่ถุงค่ะ
โอ้โธ่
เฮ้
ฉันสิกินบาดนี้ผักปลอดสารพิษบ่
โดย
อืมบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยนี่เนาะ
บ่
ป๊า
บ่เคยใส่ <laughs> มีแต่เอาอันนั้นขี้งัวขี้แบ้มาใส่
โธ่ โดย
โอ้ย
อืม
จักอ้ายเพิ่นเอากระแจไว้ใส่
เออเอาถุงเอาถุงอันนี้ออกก็ได้เออเอานมออกไว้ให้อีหละ <coughs>
บ่มัดเด้
เดี๋ยวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพอดีถุงใหญ่พอดีพี่น้องเอ้ย
ผักกาดมันเปะปลูกบ่ได้ในเตียงจะเป็นหยัง
บ่บ่เป็นหยังส่ำนี้ก็โอ้
โดย มันมีตัวแมงไหม้อยู่
กินบ่เบิดเดะอ๋อบ่ได้ฉีดหืดฉีดยากันในนี่แหละ
โดยบ่ได้ฉีด
อ่าเพราะว่ามันธรรมชาติเนาะ
โดย
โอ้ขอบใจหลายๆน้อง
โดย
โดยได้ผักมากินแลงแล้วบัดนี้เนาะโอ้คักๆๆๆเอ้าขอบใจหลายๆเด้อกลับปะเด้อบัดนี้เด้อ
โดยเขา โด โดยเข้าใจคือกัน
พี่น้องเอ้ยโดยอะเอาไม้มาให้อ้ายนี่ปาโธ่ยังสิลงต่ออยู่บ่บัดนี้
บ่ละวันนี้ก็จะนึ่งข้าวโพดผัก
อ่า โอ้พักเลยบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าเอาโอเคสิอ้ายกลับปะเด้อซะเด้อน้องเด้อโดยไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ได้พักถุงบักใหญ่เนาะสำเมืองเอาให้พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าหลายๆเนาะแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นได้ซื้ออันน่ะขนมให้
โดยโชคดีเด้อเตียง
บ่แม่นอันน่ะซื้อดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าส่วนซื้อขนมนั่นก็เงินบ่เตียงซื้อเองแต่ว่าเงินเพิ่นน่ะหนึ่งพันบาท เนาะก็เก้าร้อยกว่าบาทด้วยซ้ำไปเดี๋ยวหักค่าธรรมเนียมยี่สิบบาทหรือว่ายี่สิบบาท แต่บ่เตียงก็เอาเพิ่มใส่เนาะให้มัน ได้ หนึ่งพัน บาทให้เราพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้าก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือมาให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้ให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดขี้เกียจจังไรอย่าให้มาใกล้แต่เจ้าเด้อ สาธุเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอตัวลาไปก่อนต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง